สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กับการรอคอยที่เนิ่นนานยาวนานเหลือเกินนะคะสำหรับต้องขอบคุณค่ะ ว่ามีคนติดตามเรามากมายไก่กองเลยต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ ในส่วนของแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ เพราะว่ายังมีหลายท่านเลยที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ และ เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์ <coughs> นะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะ กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปนู่นไปนี่ลองมาชมผลงานเลขเด็ดตาทิพย์ของปี 64 กันดีกว่าค่ะ เพราะที่พูดตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากปี 65 เราออกแล้วนะคะ นี่ แต่อยู่ในช่วงของการปุ๊บงานอยู่นะคะ ก็น่าจะมีการวางตลาดได้ก็คือ ในประมาณช่วงของเดือนหน้าแต่ที่สำคัญก็คือท่านที่อยากได้ก็ให้รีบเข้า มาจับจองได้เลย เรามาดูผลงานเก่าๆตั้งแต่มกรากันเลยละกันนะคะ ในวันที่ 17 มกราคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 นะคะ เลขที่ออกคือ 95 บนและ 155 ล่างนะคะ 3 ตัวล่าง3 ตัวบนนะคะ 935 ออก 395 ค่ะนะคะ แล้วก็งวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 3 และเลข 9 นะคะ2ตัวล่างให้ 39 ตรงๆค่ะนะคะ ส่วนของวันที่ 1 มีนาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 งวดของวันที่ 1 มีนาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 และเลข 7 นะคะ 2 ตัวล่างคือ 73 และ 2 ตัวบนคือ 38 ตรงๆอีกแล้วค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 1 เมษายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 7 เลขที่ออก <coughs> เลขที่ออกคือ 0550 ล่างค่ะ งวดของวันที่ 16 เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 และเลข 7 ค่ะนะคะ เลขที่ออกคือ 87 ตรงๆค่ะ นะคะวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ 2 และ 8 เลขที่ออกคือ 2772 นะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 พฤษภาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 9 และเลข 1 นะคะ เลขที่ออกคือ 41 ล่าง 4114 ล่าง และ 9779 บนค่ะ งวดของวันที่ 1 มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 นะคะ 2 ตัวล่างคือ 4554 และ 3 ตัวล่าง 260 ออก 620 ค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 6 นะคะ เลขที่ออกคือ1 61 ตรงๆค่ะ นะคะ ต่อไปงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 1 เลขที่ออกคือ 1771 บนค่ะ ต่อไปนะคะ งวดของวันที่ 16 กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 2 ตัวบนคือ 25 ตรงๆค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 3 7 เลขที่ออกคือ 2 3 ล่างตรงๆค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 1 กันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 5775 บนค่ะ ต่อไปงวดของวันที่ 16 กันยายน สดสดซิงซิงเลยค่ะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ 35 ออก 35 บนตรงๆเช่นเดิมค่ะนะคะ ก็แสดงความดีใจกับสมาชิกของเราทุกๆท่านเลยนะคะ งวดต่อไปก็ ง่ายนิดเดียวค่ะ บูชาหิน 3 เส้น จะได้เล่มปฏิทิน เลขเด็ดตาทิพย์ฟรีค่ะของปี 64 นะคะสำหรับของปี 65 นะคะ ท่านสามารถทักไลน์เข้ามาและสั่งจองได้เลยค่ะนะคะ เล่มปฏิทินอันนี้นะคะ ออกแล้วนะคะ ทำเรียบร้อยแล้วเหลือปุ๊บงานเล็กน้อยนะคะ เช็คความเรียบร้อยของงานอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจะ ยากพอสมควรต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ก็ต้องเช็คความเรียบร้อยของงานเพื่อที่จะได้ออกมาตรงๆค่ะนะคะการที่จะได้ ตอนนี้นะคะ VIP ของเรานะคะ3เส้นนะคะ จากที่ได้เคย 10 งวดนะคะ จะได้ 24 งวดหรือ 1 ปีเต็มๆ25 งวดนะคะ ไม่ใช่24 งวด 25 งวดใน 1 ปีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถึง 1 ปีเต็มนะคะ 3 เส้นอาจจะเป็นหยกขาว หยกน้ำผึ้งนะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะ หยกเขียว หินถูกหวยนะคะ และ สีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะ หรือจะเป็นหมายเศรษฐีที่ หลายท่านเลยที่นำเอาไปสวดมนต์นะคะ จะขึ้นตัวเลขจะขึ้นเลขบนไหมนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็บางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นลูกประคำดีกว่า เป็นลูกประคำ หินถูกหวยนะคะ สวดไปรวยไปสวดไปรวยไปเลยว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับไปด้วย มีทั้ง เป็น อะไรอะหินหูหวยหยกขาวนะคะและหินยูนาไคไม่ใช่โทษทีค่ะหินออกซิเดียนนะคะสีดำเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล นะคะ3เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย1ปีเต็มนะคะแล้วหรือ25งวดนะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่สั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะมูลค่า 2,999 บาทนะคะ1เล่มจะได้หิน นี้นะคะปีเสียบพี่ปีเสียบเปลี่ยนสีค่ะนะคะ1เส้นจากอาจารย์ต่ายเช่นเดียวกันเนาะนะคะ แถมให้ฟรีค่ะนะคะ แต่ถ้าใครเข้า VP กำไลหินก็จะได้เล่มปี64ฟรีนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะมีจำนวนจำกัดต้องบอกก่อนนะคะมีจำนวนจำกัดเพราะว่าอาจารย์จะโละออกให้หมดจะได้ไม่เกะกะเนาะนะคะเพราะมันจะสิ้นปีแล้วเนาะนะคะประมาณนี้ก็ แต่ว่าท่านใดอยากจะได้เป็นโปรไฟล์ก็อยู่ที่ราคา600 บาทค่ะนะคะ ลองมาดูผลงานกันต่อดีกว่านะคะสำหรับ ท่านที่บูชาหิน1เส้นนะคะจะได้ VIP ของอาจารย์ต่ายตอนนี้นะคะจาก3งวดเป็น5งวดเลยนะคะแล้วก็ในสูตร1สูตร2ต่างกันเล็กน้อยนะคะมีท่านสอบถามมาว่า สูตร1กับสูตร2ต่างกันอย่างไรนะคะสูตร1จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวขวางซึ่ง อาจารย์แนะนำให้ดูสูตร2เป็นหลักเหตุผลข้อแรกเลยนะคะเพราะว่าถ้าเบิ้ลหาม สูตร1เอาไม่อยู่ค่ะต้องบอกตรงนี้เลยนะคะเอาไม่อยู่เพราะว่าไม่นับเบิ้ลหามแต่ว่าสูตร2เบิ้ลหามเอาอยู่ไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าไอ้ยะนะคะเยี่ยงนั้นเลยเชียวนะคะและเลขของมันนะคะรอบนี้ ล็อกดูล็อก3แล้วลากลงมาค่ะอยู่ที่359นะคะก็เป็น3ตัวโต๊ดนะคะประมาณนี้เนาะ ลองดูเนาะแต่ถ้าเป็นสูตร2เข้า3ตัวตรงๆเลยค่ะนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เรามาดูส่วนของทักษะพารวยนี่นะคะภูมิใจนำเสนอเข้าอีกแล้วอ่ะนะคะก็ เข้าใน ส่วนของธกสสีเขียวคือธกสนะคะก็คือ16รัฐบาลก็คือ90และออมสินก็คือ60ค่ะนะคะส่วนของรอบนี้ออกอะไรตามไปดูนะคะส่วนเลข เด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะอาจารย์บอกว่าเลขเด่น5นะคะ5อะไร 5335 ค่ะนะคะและอาจารย์กติกาของอาจารย์นะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน9อะไร90นะคะแล้วก็3ตัวล่างนะคะของอาจารย์มี609นะคะแล้วก็379นะคะแล้วก็007ค่ะนะคะทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างและ3ตัวล่างค่ะ นี่ผลงานของเลขเด็ดตาทิพย์มาอีกแล้วนะคะแต่ว่างวดนี้ออกอะไรตามคลิปเลขเด็ดไปเลยนะคะส่วน เลขดับล่างก่อนก็ได้นะคะงวดของวันที่ <laughs> เอากลับหัวกลับหาง <laughs> นะคะงวดของวันที่16กันยายนที่ผ่านมาเลขบนออก35นะคะไม่มีนะคะแสดงว่าดับของเราเอาอยู่อีกแล้วค่ะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราทุกท่านเลยนะคะและงวดนี้ค่ะตันแรนตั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 นนะคะเลขดับล่างของงวดวันที่1ตุลาคมค่ะนะคะงวดวันที่1ตุลาคมของอาจารย์มีเลข48 01 09 12 40 45 13 43 10 04 02และ84ค่ะนะคะ แคปไว้เลยนะคะ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอโอเคค่ะขออนุญาตวางเนาะนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกเล่นลอตเตอรี่นะคะเราให้การสนับสนุนกับ การซื้อสลาก บนดินนะคะสลากออมสินสลาก <laughs> ลอตเตอรี่ <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะ ก็แล้วก็บอกข่าวบุญนิดหน่อยนะคะข่าวบุญของอาจารย์ช่วงนี้นะคะอาจารย์เร่งทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมซึ่งล่าสุดเนี่ยอาจารย์ได้ถวายเงิน 100,000 บาทให้กับพระครูพิราบนะคะที่วัด คลองคูนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะ เราจะทำการ สร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมถวายเงินไป 100,000 นะคะแล้วก็ปัจจัยที่เหลือต้องค่อยๆทยอยไป <coughs> นะคะเพราะว่า มันยังรวบรวมมาไม่พอแล้วก็จะอธิษฐานจิตว่าถ้างวดนี้อาจารย์ถูก3ตัว นะคะซื้อลอตเตอรี่ถูก3ตัวอาจารย์จะถวายเงิน 100,000 บาทให้กับวัด คลองคูนะคะจังหวัดพิจิตรเนาะแล้วก็ได้โอนเงินให้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะคะยังเหลืออยู่อีกก็กำลังรวบรวมปัจจัยจาก แฟนคลับเราทุกคนนะคะต้องอนุโมทนาสำหรับคุณพี่นิพาคุณพี่ศรีลักษณ์แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ร่วมปัจจัยมาในการบริจาคนะคะ พี่นิพา บริจาคเงิน 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะไปสลักชื่อให้นะคะแล้วก็ไปไว้ใต้ฐานพระองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะเวลามีพิธีกรรมใดๆก็ตามเนี่ย จะ เหมือนกับดวงเราก็อยู่ในวัดเนาะก็จะได้สวดพิธีกรรมสวดมนต์สวดอะไรกันแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พี่ศรีลักษณ์ด้วยนะคะต้องขอบคุณแล้วก็โมทนาบุญด้วยนะคะให้รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะนะคะ นะก็ต้องขอโมทนาแล้วก็ ใครทำบุญมาเดี๋ยวเราสลักชื่อไว้ให้แต่ว่าต้องมี 10,000 บาทเนาะเดี๋ยวเราจะสลักชื่อไว้ให้นะคะ สำหรับพี่ศรีรักษ์ก็บริจาคเงินมา 14,000 บาทค่ะก็สาธุอนุโมทนาแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะร่วมบุญเยอะๆเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆนะคะก็ต้องสาธุอนุโมทนาด้วยเนาะนะคะแล้วก็ บุญต่อไปนะคะก็คือบุญที่ วัดโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเราได้ไปทำการบริจาคเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงเหลือก็คือพระบาทน้ำพุที่เรายังไม่ได้ไปทำกันต้องรอให้โควิดซาไปนิดหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันเนาะนะคะส่วน รอบต่อไปนะคะเอาเรื่องเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนนะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปี65นะคะ จะวางจำหน่ายนะคะประมาณ เดือนตุลาคมท่านใดอยากได้ให้มาจับจองไว้เลยนะคะ ทักไลน์เข้ามาหาอาจารย์แล้วพิมพ์คำว่า สั่งปฏิทินเพราะอาจารย์จะได้รู้จำนวนเพราะรอบนี้อาจารย์จะสั่งไม่ให้เยอะนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะมันเหมือนกับสั่งแล้วสั่งอีกอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะสั่งแค่ตามจำนวนที่คนสั่งมาแล้วกันเนาะนะคะโดยที่ท่านสามารถ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์นี้นะคะ ID Line นะคะเบอร์โทรนะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 แคปหน้าจอไว้นะคะแล้วติดต่อที่เบอร์นี้เลย ID Line อันนี้นะคะแล้วพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินค่ะเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูดวงนะคะ นะคะช่วงนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นนะคะเหลือ 1,000 บาทให้นะคะท่านใดอยากดูดวงก็ขอเชิญเลยค่ะแล้วก็ อยากสั่งหินบูชาหินก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้ดูนะคะหรือถ้าท่านจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวอาจารย์ส่งเข้าไปให้นะคะประมาณนี้สำหรับท่านที่อยากได้โปรไฟล์ภาพนะคะก็ของปี64นะคะ65ยังไม่ได้นะคะต้องรอปลายปี65อาจารย์ถึงจะให้เป็นโปรไฟล์ภาพปี65ไม่มีนะคะไม่ต้องถามเนาะนะคะแต่ถ้าปี64อาจารย์จะมีให้ในราคา600บาทค่ะแต่ของปี65ในราคา 999 บาทแถมสร้อยพี่ปีเสียอีก1เส้นมูลค่า 1,650 บาทค่ะนะคะท่านใดสนใจก็กิ้งก้างกันเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะว่าจะเอากี่เล่มเอากี่อันอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะแล้วก็ถ้าอยากเข้า VIP ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอย่างรุนแรงเลยค่ะคือ1เส้นจากเดิม3งวดก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่ายถึง5งวดค่ะนะคะ ก็จะได้ VP อาจจะเป็นหยกขาวนะคะหยกน้ำผึ้งนะคะหรือจะเป็น ตะกรุดดวงตาสวรรค์นะคะเป็นหินไหมเศรษฐีที่หลายๆท่านเลยที่มีโชคดีกับไหมเศรษฐีมากมายนะคะที่เอาไปแล้วก็จะขึ้นเลขให้นะคะหรือหยกเขียวนะคะหรือหินถูกหวยค่ะนิยมกันมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเอาไปแล้วถูกหวยกันก็ต้องยินดีดีใจด้วยนะคะ หรือจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีค่ะนะคะมีทั้งเป็นเนื้อหมาเล่าหมาเล่าเนี่ยคือเป็นฮกลกซิ่วนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อหมาเล่าแล้วก็จะมีเนื้อหยกแล้วก็เนื้อของไทเกอร์อาย นะคะแล้วก็จะมี ตะกรุดยกฐานะ ยกยังไงยกให้รวยขึ้นนั่นว่างั้นเลยนะคะสีพึ่งมหาเสน่ห์พูดไปจะได้มีวาจาที่เพราะพริ้งมีคนรักคนหลงคนเมตตามากขึ้นนะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็บางท่านบอกว่าไม่ชอบเลยอ่ะเพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้เอาอันนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะเป็นรูปประคำนะคะหยกขาวข้างล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับหยกขาวเหมือนกันนะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะรูปประคำ ออกซิเดียนนะคะข้างล่างห้อยหยกขาวเหมือนกันดูดซับนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น หินถูกหวยนะคะข้างล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ3อย่างนะคะจะได้เข้า VIP ของอาจารย์ต่ายถึง25งวดนะคะ25งวดหรือ1ปีเต็มของเรานั่นเองนะคะก็ต้องดีใจด้วยกับสมาชิกของเราจัดโปรแรงโปรหนักโปรร่ำรวยกันให้ถึงสุดๆไปเลยนะคะประมาณนี้แล้วก็หรือท่านอยากจะได้เป็นเซตนี้ก็ได้นะคะเป็นน้ำเต้าดูดซับดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงเลยค่ะนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ถ้าท่านอยากสนใจอยากจะเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชา7ตัว9ฐานนะคะยิปซีหรือดาวนำโชคหรือจะเป็นวิชาอื่นๆก็ตามท่านสามารถติดต่อหรือจะเป็นวิชาโหราศาสตร์ก็ได้นะคะท่านสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขอันนี้เลยนะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะสามารถจับจองเรียนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือจะเป็น เป็นเรียนตัวตัวก็ได้เรียนส่วนตัวก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็ หมดยังหมดละ <laughs> นะคะก็โอเคค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขออยู่ร่ำอยู่ตลอดเวลาคือการกดไลค์ นะคะเพื่อเป็นการ สนับสนุนหรือให้การชื่นชอบในผลงานของเรานะคะและกดแชร์เพื่อเป็นการบอกต่อว่าเนี่ยคลิปของอาจารย์ต่ายสุดยอดจริงๆก็ส่งแชร์เลยค่ะแชร์ให้เพื่อนๆนะและกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกิ้งกิ้งกิ้งนะคะหรือระฆังที่เขียนว่าทั้งหมดลูกบนเลยที่มี2ขีดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปเรามาแล้วค่ะคลิปเรามาแล้ว ติดตามผลงานได้เลยนะคะรอบนี้ต้องชื่นชมและดีใจนะคะว่าเพราะว่าไลฟ์ปุ๊บคนเข้ามาชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับการรอคอยที่ยื่นยาวและขอแจ้งข่าวไลฟ์นิดหนึ่งค่ะนะคะต่อไปนี้ผลงานของเรานะคะในส่วนของ3ตัวนะคะสมาชิกใดที่มี VIP กับอาจารย์ต่ายที่เป็นสมาชิก VIP ของอาจารย์ต่ายจะได้ชมผลงานของคลิปเลขเด็ดตาทิพย์และคลิปต่างๆก่อนใครนะคะก่อนใครก่อนเนาะเพราะว่ามีสมาชิกแจ้งมาบอกว่า ทำไมเราเป็น VP ทำไมเรารู้สึกว่าไม่เคยได้ อภิสิทธิ์หรือสิทธิพิเศษจากคนอื่นเลยนะคะคลิปก็พร้อมกันตัวเลขนู่นนี่นั่นแต่ว่า VP จะได้รับการเน้นเลขนะคะตัวแดงจ๋าเลยนะซึ่งงวดที่แล้ว VP ก็ต้องดีใจด้วยนะคะเพราะอาจารย์ให้เลข35ไปเนาะตรงๆอีกแล้วนะคะแล้วก็ พี่อีกคนนึงขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะคะเขาบอกขอบคุณมากเลยได้ปลดหนี้ปลดสินและอาจารย์ก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะบูชาหิน1เส้นหรือ3เส้นก็ตามคุณมีสิทธิ์เข้า กลุ่มใหญ่ของเราเลยนะคะเพื่อจะได้ส่งคลิปต่างๆให้ดูก่อนและส่วนท่านที่ไม่ได้เข้า VP อาจารย์จะส่ง ตัวเลขเนี้ยให้ก่อนวันหวยออก3วันนะคะให้ชมคลิปกันแต่คนที่มาก่อนได้ชมก่อนเพื่อจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนที่ลอตเตอรี่จะไม่มีวางขายอีกแล้ว <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็ คนที่อยู่ใน VP จะโชคดีตรงที่ว่าได้เลขเน้นจากอาจารย์นะคะแต่ว่า ในปฏิทินนะคะ อย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ได้รับการเน้นเลขนะคะแต่ได้บอกเลยว่าโดยประมาณการเนี่ย25 งวดของอาจารย์ต่ายเนี่ยหลุดเพียงแค่3งวดเท่านั้นค่ะน่าชื่นชมไหมเนอะนะคะถ้าอยากชื่นชมก็เข้ามาสมัคร เล่มนี้ได้เลยนะคะเล่มเก่านะคะเป็นโปรไฟล์ราคา600บาทนะคะแล้วก็เล่มถ้าเอาเป็นเล่มก็ในราคาอยู่ที่800บาทแต่ถ้าท่านบูชาหิน3เส้นจะได้เล่มนี้ฟรีทันทีเลยค่ะนะคะให้แจกฟรีแต่ต้องบอกก่อนนะคะมีจำนวนจำกัดเพราะอาจารย์อยากปล่อยให้หมดไม่งั้นมันก็วางเกะกะไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ทำขึ้นมาก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรสู้เอาให้ สำหรับ VP ของเราจะดีกว่าเนอะนะคะประมาณนั้นแต่เล่มปี65เล่มนี้นะคะอาจารย์ไม่ได้ มีโปรไฟล์ให้นะคะขายเป็นเล่มเลยค่ะนะคะไม่ต้องถามเรื่องโปรไฟล์ไม่มีนะคะ โอเคค่ะก็หมดแล้วเนอะสุดท้ายก็คงไม่มีอะไรอย่างมากก็แค่กดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการมาของพวกเรานะคะแล้วก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าในต้นเดือนหน้าเนี่ยอาจารย์จะไปถือศีลนะคะเพราะว่าตั้งใจไว้แต่ว่า อาจ จะมีอีกมีการบวชอีกเรื่อยๆเพราะว่าตั้งใจว่าจะบวชให้พ่อแต่ว่าด้วยความกังวลใจเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ซื้อบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังให้ลูกนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงของการต่อเติม ตกแต่งต่อเติม เพิ่มเติมอะไรเงี้ยยังไม่เรียบร้อยดีก็กลัวไปแล้วเดี๋ยวห่วงอีกเดี๋ยวมันก็กังวลใจอีกก็เลยกะว่าไปบวชชั่วคราวก่อนนะคะแล้วก็ อะไรเรียบร้อยลงตัวดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปบวชอีกทีหนึ่งนะคะรอให้บ้านเสร็จก่อนนะคะเพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วก็ในเดือนหน้า จะครบ100 วันคุณพ่อแล้วก็เลยกะว่าจะต้องรีบทำให้คุณพ่อก่อนนะคะประมาณนั้นค่ะนะจ๊ะโอเคพูดเยอะพูดมากรำคาญน่ะงั้น bye bye ดีกว่านะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่นะคะในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ bye bye